สังคมไทยยุคปัจจุบันที่มีการแข่งขันด้านการศึกษาสูง สถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงจึงเป็นเป้าหมายของนักเรียนและผู้ปกครองโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่มีคณะที่เกี่ยวกับสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ เช่น คณะแพทยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะเทคนิคการแพทย์ คณะสาธารณสุข คณะพยาบาล และคณะสัตวแพทย์ ซึ่งเป็นคณะที่นักเรียนสนใจ แต่จำนวนในการรับมีจำกัด ทำให้เกิดการแข่งขันสูง เมื่อปีพุทธศักราช 2561 โรงเรียนสุรนารีวิทยา ได้เปิดโครงการห้องเรียนพัฒนาศักยภาพนักเรียน มุ่งสู่มหาวิทยาลัย Advanced Program AP เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความถนัดด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมความรู้ตามแนวทางการศึกษาต่อคณะแพทยศาสตร์ และคณะอื่น ๆ ที่นักเรียนสนใจอย่างเต็มศักยภาพของผู้เรียน และเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคะแนนทดสอบระดับชาติของนักเรียนโรงเรียนสุรนารีวิทยา และมุ่งเน้นพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพเป็นไปตาม SMART S. Study Skill การเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ M. Morality การเป็นผู้ที่มีคุณธรรม A. Attitude การมีทัศนคติที่ดี R. Responsibility การเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ T. Technology การเป็นผู้รอบรู้ก้าวทันเทคโนโลยี นอกจากการเรียนในห้องเรียนที่อัดแน่นแล้วนะคะ โครงการของเรายังมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านต่างๆ ให้กับนักเรียนทุกๆคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราทั้งสองคนนะคะ เป็นตัวแทนจากชั้นม .5/3 ห้อง Advanced Program หรือ AP นั่นเองค่ะ น้ำตาลค่ะ
เจนค่ะ หลายๆ คนคงสงสัยนะคะว่า Advanced Program เนี่ยเป็นโครงการเกี่ยวกับอะไร แต่ที่แน่ ๆ เป็นโครงการที่พิเศษ แล้วก็เข้มข้นไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ
ค่ะ อย่างที่เจนบอกนะคะ ก็มีความพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะก้าวแรกที่เราได้เข้ามาสู่ห้อง AP แห่งนี้นะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้ากับทุกคนได้ค่ะ เพราะว่าจะมีการจัดการเรียนการสอนปรับพื้นฐานนะคะ แล้วก็เสริมความรู้มุ่งสู่มหาวิทยาลัยค่ะ โดยการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเพื่อวัดศักยภาพของแต่ละคนนะคะ ทั้งยังมีการติวที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ก็คือเป็นการติวระดับชาติเลยนะคะ ก็คือเป็นการติวสอวนนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นความใฝ่ฝันของเด็กสายวิทย์ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ โครงการของเราเนี่ยยังเน้นย้ำแล้วก็เข้มงวดเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราจะจัดติวเตอร์นะคะมาติว IELTS แล้วก็ TOEFL นะคะ เป็นอย่างดี เป็นผู้ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญสูงมากๆเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เพื่อเตรียมเข้าสู่คณะวิทย์สายสุขภาพนะคะ เราก็ยังมีการจัดติว BMAT เสริมไปอีกด้วยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ โรงเรียนสุรนารีวิทยาเนี่ยได้เป็นศูนย์จัดการสอบ TOEFL IELTS และที่สำคัญนะคะ ยังมีการจัดการสอบ Simulating BMAT เพื่อเป็นการวัดความพร้อม แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยมีความมั่นใจในการสอบก่อนที่จะไปสอบสนามจริงค่ะ และเมื่อเรามีแผนหลักนะคะ เราก็ต้องมีแผนสำรองสำหรับนักเรียนที่ต้องการที่จะสอบในรอบที่ 2 3 หรือ 4 นะคะ ทางโครงการของเราก็ได้มีการจัดติว TGAT 9 วิชาสามัญรวมถึง GAT PAT ด้วยค่ะ
ค่ะทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะไม่มันเป็นเพียงแค่อยู่ในโรงเรียนสุรนารีวิทยาของเรานะคะ อยู่แค่ในห้องเล็กๆใช่ไหมคะเจน แต่โครงการของเรามันไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าโครงการของเราจะพาเราออกไปสู่โลกกว้างข้างนอกค่ะ นั่นก็คือเป็นการทำแลบมทสนั่นเองค่ะ เป็นการทำแลบที่เป็นทางวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะได้ครบทั้งประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่สามารถหาได้จากหนังสือเรียน แล้วก็ไม่สามารถหาได้ง่ายๆจากประสบการณ์ทั่วไปนะคะ พี่ก็เลยประทับใจจากส่วนตรงนี้มากๆเลยค่ะ
และนอกจากนั้นนะคะได้มีกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจสำหรับนักเรียนที่มีความสนใจในการศึกษาต่อในคณะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ เราก็ได้มีการศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีค่ะ ได้เรียนรู้ทักษะกระบวนการของสาขาวิชาชีพต่างๆ ภายในโรงพยาบาล ได้เห็นความเรียวของชีวิตหมอ และไม่ใช่แค่โรงพยาบาลเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะเรายังไปโรงพยาบาลมทสอีกด้วยนะคะ ก็คือเราจะไปเดินดูทุกแผนกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผนกทันตกรรม หรือว่าเป็นแผนกอื่นๆเป็นต้นนะคะ ก็คือเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์อีกเช่นเคยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นการค้นพบตัวเองที่แท้จริงด้วยนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยจะสามารถไปทางนั้นหรือว่าทำอย่างนั้นได้อย่างเต็มที่หรือไม่ค่ะ
และโรงเรียนสุรนารีวิทยานะคะ ก็เป็นศูนย์สเต็มศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทางเรานะคะได้มีการพบทูตสเต็มเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็รับความรู้ข่าวสารจากวิทยากรผู้มีศักยภาพสูง แล้วก็มีความรู้มาให้ความรู้แก่พวกเราด้วยค่ะ
และยังพิเศษอีกเช่นเคยค่ะ ก็คือโครงการของเรานะคะ ได้มีการสอนโครงงานวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงงานการประดิษฐ์หรือว่าโครงงานประยุกต์นะคะ แล้วก็ได้ส่งนักเรียนนะคะ พวกพี่สองคนก็ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา แล้วก็ได้รางวัลกลับมาด้วยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังไปแข่งขันโครงงานสาขาประยุกต์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็ได้รางวัลกลับมาเช่นเคยค่ะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญนะคะ ที่ไม่ว่าที่ไหนก็ไม่มี แต่มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นก็คือโครงการ PTS Parent Teacher Student
ใช่แล้วค่ะ เป็นโครงการที่พอพี่ได้ฟังแล้ว พี่กระตือรือร้นสุดๆเลยค่ะ เพราะอะไรคะพี่เจน
เพราะว่าเรานะคะจะได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลข่าวสาร ระหว่างคุณครู ผู้ปกครอง และก็นักเรียน เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็อยากจะให้ AP นะคะ ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะสานฝัน แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิโมนะคะ เป็นนักเรียนในโครงการ AP ค่ะ
ชื่อจูนนะคะ เป็นนักเรียนจากโครงการ AP ค่ะ
ชื่อแบมนะคะ เป็นนักเรียนจากโครงการ AP ค่ะ
ค่ะ ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมในโรงเรียนนะคะ ซึ่งในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เนี่ย ก็จะมีการจัดสอนปูพื้นฐานในเนื้อหาของชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในบางส่วนนะคะ และในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เทอม1นะคะ ก็จะมีการจัดติว TOEFL ให้ค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เทอม2นะคะ ก็จะมีการจัดติว IELTS กับ BMAT ค่ะ ซึ่งในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เทอม2นะคะ ก็จะมีการสอบ Simulation Test BMAT ด้วยค่ะ สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ก็จะมีการจัดสอบ TOEFL ค่ะ ซึ่งจะมีคณะกรรมการคุมสอบนะคะ มาจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ และยังมีการจัดติว 9 วิชาสามัญจากติวเตอร์ที่มีความสามารถในวิชานั้นๆ ในจังหวัดนครราชสีมาด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมนอกห้องเรียนนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมจิตอาสาค่ะ ซึ่งกิจกรรมจิตอาสาที่พวกเราได้มีโอกาสไปทำกันนะคะ ก็คือการพิมพ์อักษรเบรลหรือการบันทึกเสียงสำหรับผู้พิการทางสายตาที่หอสมุดเบญญาลัยค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมจิตอาสาที่พวกเราได้มีโอกาสไปทำมาล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นการสอนปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ให้กับน้องๆชั้นม.3 โรงเรียนหนองไข่น้ำค่ะ โดยปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ที่พวกเรานำไปสอนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 วิชานะคะ ก็จะมีแลบเคมีแลบฟิสิกส์แล้วก็แลบชีวะค่ะ โดยแลบเคมีก็จะเป็นในเรื่องของการคัดแยกสารแลบฟิสิกส์ก็จะเป็นในเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมและขนานค่ะ และสุดท้ายเป็นแลบชีวะนะคะ จะเป็นในเรื่องของการทดสอบสารอาหารค่ะ โดยเนื้อหาที่เรานำไปสอนน้องๆม.3 นะคะ เป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์ต่อน้องๆในการสอบ O-NET ค่ะ
ค่ะ ในช่วงปิดภาคเรียนนะคะ โครงการของพวกเรานะคะ จะพาพวกเรานะคะไปทำแลบค่ะ เป็นเวลา 3 วันค่ะ โดยแบ่งเป็นฟิสิกส์ เคมี และชีวะค่ะ ในเรื่องของฟิสิกส์นะคะ เราจะได้ทั้งด้านทฤษฎีแล้วก็ในด้านของแลบค่ะ เราจะได้ลองใช้เครื่องนะคะที่เราไม่เคยใช้มาก่อน เช่น เครื่องที่เป็นวัดกระแสไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เรียนรู้เรื่องการต่อวงจรด้วยค่ะ เคมีนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณหา อันดับของปฏิกิริยาค่ะ และการใช้ auto pipette ค่ะที่เพิ่มขึ้นมา และชีวะนะคะเราจะได้ทำทั้งหมด 2 อย่างนะคะ ก็คือเป็นกายวิภาคค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของแลบในห้องทดลองค่ะแลบในห้องทดลองนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการหายใจระดับเซลล์ค่ะ และกายวิภาคนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คือ กายวิภาคในมนุษย์ แล้วก็กายวิภาคในสัตว์ค่ะ โดยในมนุษย์นะคะ เราจะได้เข้าไปในห้องของอาจารย์ใหญ่ค่ะ ทุกคนนะคะจะได้เข้าไปพร้อมๆกันค่ะ และมีอาจารย์ที่มีความรู้และเชี่ยวชาญนะคะ เข้าไปกับเราด้วยค่ะ แล้วก็เรานะคะก็จะได้ศึกษาระบบต่างๆของสัตว์ค่ะ โดยการที่เราเนี่ยได้ทำการผ่าไก่ด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ พวกพี่ทั้ง 3 คนนะคะ จากโครงการ AP ก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ AP กันค่ะ
สวัสดีค่ะพวกพี่เป็นตัวแทนจากโครงการ
สวัสดีค่ะ
AP Advanced Program นะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมารีวิวการได้เรียนในโครงการนี้เป็นระยะเวลา 2 ปีค่ะ
โดยวันนี้พี่ๆจะมารีวิวว่าพวกพี่ได้ไปฝึกงานที่ไหนบ้างแล้วก็ได้ทำอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ก็จะเริ่มจากที่พี่นะคะ พี่ได้ไปโรงพยาบาลมทสมาค่ะ ก็โรงพยาบาลนี้นะคะ ก็ที่พี่ไปนะคะ ก็จะแบ่งเป็นฐานหลาย ๆ ฐานเลยค่ะ แต่ฐานที่พี่ประทับใจมากที่สุดนะคะ ก็คือฐานOR ค่ะ OR ก็คือจะเป็นห้องผ่าตัดค่ะ แต่ที่พี่ได้เข้าไปนะคะ พี่ก็จะได้ไปดูพี่หมอนะคะ เขาส่องกล้องค่ะ เคสที่พี่ได้ดูนะคะ ก็คือเคสท้องร่วงค่ะ ก็ได้ส่องกล้องเข้าไปดูในกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ส่องทางก้นเพื่อไปดูลำไส้เล็กเหมือนกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูโรงพยาบาล มหาราชกันเลยนะคะ
โรงพยาบาลค่ายค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับโรงพยาบาลค่ายนะคะ
อ๋อโรงพยาบาลค่ายค่ะ
ก็ตอนที่พวกพี่ไปถึงเนี่ยก็จะมีหลายแผนกค่ะให้เลือกเลยค่ะ ก็จะมีแผนกทันตกรรม อายุรกรรมศัลยกรรม ตาหูจมูก แล้วก็สูตินรีเวชค่ะ ซึ่งแผนกที่พี่เลือกนะคะ ก็คือแผนกสูตินรีเวชค่ะ เพราะว่าพี่เนี่ยค่อนข้างรักเด็กแล้วก็สนใจเกี่ยวกับการคลอดว่าเด็กเนี่ยออกมายังไงมีขั้นตอนยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ พี่ก็เลยเลือกแผนกนี้ ซึ่งตอนที่พี่ไปถึงแผนกนะคะ ก็จะมีคุณหมอแล้วก็หัวหน้าพยาบาล มีพี่พยาบาลหลายคนเลยค่ะ คอยให้ความช่วยเหลือแล้วก็คำแนะนำค่ะ ก็ พี่เนี่ยจะได้เข้าไปในห้องตรวจนะคะ คุณหมอก็จะสอนวิธีว่าตรวจเนี่ยก็จะต้องถามคนไข้ว่าอะไรบ้าง ถามชื่อถามอาการอะไรอย่างนี้ค่ะ พี่ก็จะได้เห็นว่าอ๋อโรคนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกห้องนึงนะคะ ที่พี่ได้เข้าไปก็จะเป็นห้องอัลตราซาวด์ค่ะ ห้องอัลตราซาวด์ก็จะมีเครื่องอัลตราซาวด์อยู่ค่ะ ก็จะมีเครื่องแล้วก็เขาจะทาเจลไว้ แล้วก็จะมีแบบ <laughs> เรียกไงเหมือนเป็นท้องเนี่ยค่ะ แล้วก็
อ๋อ
สองอย่างนี้ค่ะ ก็จะเห็นเด็กอยู่ข้างในค่ะ ก็จะเห็นว่าเด็กเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ดีไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่พี่ประทับใจที่สุดนะคะ ในการไปโรงพยาบาลค่ายก็คือตอนที่พี่ไปเนี่ยเกิดเคส BBA ค่ะ ก็คือการคลอดเด็กนอกโรงพยาบาลค่ะ ก็พี่ได้เข้าไปที่ห้องแผนกฉุกเฉินแล้วก็ได้เห็นว่า มีการเขาทำการทำงานกันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับโรงพยาบาลอิทธิเวชล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ส่ง
ก็โรงพยาบาลอิทธิเวชนะคะ ทางโรงเรียนก็จะยื่นเรื่องไปให้ทางโรงพยาบาลว่าจะมีนักเรียนมาฝึกงาน แล้วพวกเราก็อย่างเช่นพี่นูนูผมกับพี่ก็จะ manage เวลาไปกันเองได้เลยค่ะ โดยตอนที่พี่ไปพี่ได้เจอพี่หมอที่เขาน่ารักมากพี่ๆทุกคนจะใส่ใจเรา สอบถามว่าเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ จะพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจค่ะ และนอกจากที่ได้ไปดูก็จะได้ลองทำด้วยนะคะ อย่างเช่น การตรวจอุณหภูมิของหมาใช่ไหมคะพี่นูนู
ใช่ค่ะก็จะเอาประหลอดนะคะยัดเข้าไปในก้นของหมาเลยค่ะ
ใช่ค่ะอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ แล้วก็อาจจะได้มีการเตรียมยา การช่วยพี่เขาทำแผล และนอกจากนั้นก็ได้ดูเครื่องเอ็กซเรย์ เครื่องอัลตราซาวด์เครื่องตรวจ เม็ดเลือดค่ะ นอกจากนั้นก็ได้เข้าไปดูในห้องแลบแล้วก็ห้องผ่าตัดค่ะ ซึ่งได้ไปดูอย่างใกล้ชิดมาก เช่นการเคสผ่าตัดนิ่วหรือผ่าตัดคลอดค่ะ ซึ่งการไปโรงพยาบาลครั้งนี้มีสิ่งที่น่าประทับใจเยอะมาก ก็อยากให้น้องๆมาลองประสบการณ์ด้วยกันค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่า ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกท่านนะคะจะเล็งเห็นว่าโครงการนี้นะคะเป็นอีก ก้าวหนึ่งของการประสบความสำเร็จของน้องๆนะคะก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะแล้วเจอกันค่ะ
เย้